คราวนี้เป็นการติดตามมะม่วงนะครับ แก้วขมิ้นนะครับ ของท่าน DrGon Sukkasem โดยทีมงานของท่าน DrGon Sukkasem นะครับ ครั้งนี้เป็นการติดตามผลในครั้งที่ 12 แล้ว ทุกครั้งที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้ที่จะทำต่อไปเนี่ยฮะเราใช้ผลิตภัณฑ์ RD2551 ที่คุณใหม่ถืออยู่นี้นะครับ เพียงอย่างเดียวนะครับ เป็นการยืนยันได้ว่าสารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้เนี่ย ที่มีข้อมูลแสดงไว้ว่าทำให้ต้นพืชเนี่ยเจริญเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพได้เนี่ยเป็นผลจริงมีการแสดงออกทางกายภาพของต้นพืชนะครับนี่ฮะ เกิดการออกช่อนั่นหมายถึงแสดงว่าการเกิดผลต้องมีแน่นอนแล้วนะครับซึ่งใช้เวลาสั้นมากนะครับ โดยประมาณน่าจะ6เดือนใช่ไหมครับพี่เอเนาะน่าจะ6เดือนนะ โดยประมาณ6เดือนก็สามารถที่จะสร้างสวนแก้วขมิ้นนี้ให้ เป็นรูปธรรมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว อีกไม่นานน่าจะ ต้นปีหน้าก็จะได้เห็นผลของแก้วขมิ้นแล้วซึ่งจะ เป็นการตอกย้ำว่า RD2551 ของท่าน DrGon Sukkasem เนี่ยเป็นงานวิจัยที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงไม่ได้มาพูดกันเลื่อนลอยนะครับมีการพิสูจน์ได้จากผลงานที่เห็นจากต้นพืชเดี๋ยวเราจะกับทีมงานครับจะพาเข้าไปชมนะครับ ความงดงามความแข็งแรงของต้นมะม่วงกันข้างในครับติดตามครับ นี่ครับ บางต้นที่ยังสมบูรณ์ไม่เต็มที่แต่ก็พร้อมนะครับในการแตกยอดออกขึ้นมานะครับ นะฮะอย่างต้นนี้ก็มีความพร้อม ที่จะให้ผลแล้วนะฮะ ณทางนู้นก็มีเยอะแยะมากครับหลายต้นนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ พร้อมที่จะออกดอกออกลูกกันเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ฮะมีหลายต้นมากมายเข้ามาข้างในจะเห็นเยอะมากครับ เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวทางทีมงานเราจะมีภาพเก็บทั้งมุมสูงแล้วก็ มุมทางไซส์นี้นะครับ นี่คือผลงานของ RD2551 โดยท่าน DrGon Sukkasem นะครับ ข้างในเยอะแยะมากเลยฮะ เยอะแยะมากเลยนะครับ เราอาจจะพาชมได้ไม่ทั่วนะครับเดี๋ยวถ้ายังไง จะมีภาพตามมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ให้พี่เอเขาต่อ
นี่ก็เดินเดินเช็คไว้ยังไง
ใหม่พูดอะไรไหม
ชอบชอบ
ไม่ยัง เข้าไป งั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในดูกันอีกสักหน่อยฮะว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ ต้นที่พร้อมที่จะให้ผลผลิตนี่มีมากครับจำนวนเยอะมากนะ โอ้โห เนี่ยครับ ผลงานของท่าน DrGon Sukkasem นะครับ ไม่ใช่แค่ สวนมะม่วงนะครับ พืชพันธุ์ทุกชนิดครับที่ต้องการดอกต้องการผลต้องการใบ RD2551 เนี่ย ทำให้ได้ผลผลิตทุกอย่างเท่าที่อยากจะได้นะครับไม่ว่าต้นไม้นั้นจะให้ผลผลิตเป็นเรื่องของใบ หรือเป็นดอกหรือเป็นผล หรือเป็นลำต้น หรือทุกส่วนของต้นไม้ครับสามารถที่จะเจริญเติบโตและแข็งแรงต้านโรคร้ายจากแมลงหรือเชื้อต่างๆที่จะทำอันตรายกับต้นไม้ได้นะครับ นี่ฮะ ผลงานนะครับ ออกเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ บางต้นที่ยังสมบูรณ์ไม่มากก็กำลังเริ่มที่จะสร้างใบเพื่อจะสร้างอาหารให้กับเขาเพื่อจะสร้างดอกนะครับ นี่ครับ เยอะมากเลยครับ ข้างในก็ยังมีอีกเยอะครับมีอีกเยอะที่พร้อมที่จะให้ผลผลิตอย่างนี้แล้วครับ เนี่ยครับ มีดอกอยู่ข้างในกอก็มีเยอะนะครับบางทีใบอาจจะบางนะดอกที่โผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ผลงานของ RD251 ครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ product ตัวนี้นะครับเป็นงานวิจัยจากท่าน DrGon Sukkasem นะครับ นี่ครับ